นี้ไปผลิตนะคะก็มีการเตรียมความพร้อมด้านผู้ประกอบการนะคะในเรื่องของผู้ประกอบการทางด้านทำให้ผู้รับสามารถจะมีเครื่องรับดิจิทัลทีวีได้พร้อมกันทั่วประเทศในเวลาอันสั้นนะคะซึ่งเราไม่ได้หมายความว่าต้องซื้อจากจีนอย่างเดียวนะคะคือไปสั่งผลิตที่ประเทศจีนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ
ส่วนผู้ประกอบการทางด้านรายการนั้นอาจจะไม่ค่อยถนัดนักนะคะต้องเรียนว่า ถ้าอาจารย์ทางด้านนิเทศศาสตร์น่าจะตอบได้ดีกว่านะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ขออนุญาตกลับมาที่อาจารย์ นานพันธ์นะคะที่อาจารย์อ่านยากอาจารย์ม้าค่ะในแง่ของเอาเรื่องรูปแบบรายการทีวีที่จะเปลี่ยนแปลงไปเอาชัดๆที่เรานั่งดูอยู่ทุกวัน ละครช่อง3ช่อง7ช่อง5ข่าวภาคเช้าภาคกลางวันภาคค่ำ แล้วก็มีทีวีดาวเทียมเคเบิลทีวีอะไรอยู่รอบตัวเราเนี่ยนะคะมันจะเปลี่ยนไปยังไงเราจะเห็นอะไรที่แตกต่างในเชิงคอนเทนต์ เทคโนโลยีก็ได้ความรู้วันนี้ทั้งวันแล้ว DVB-T2 มาจากแถบไหนข้อดีข้อเด่นเป็นอย่างไรทำไมเราเลือกกลุ่มประเทศอื่นๆใช้อะไร แล้วสิ่งที่ผู้บริโภคต้องเผชิญจริงๆเนี่ยมันจะต่างไปจากในอดีตยังไงหรือเพียงแค่เรามีเทคโนโลยีที่ใหม่ขึ้นแค่นั้นชัดขึ้น และจอก็เป็นจอแบนมี set top box ที่มีคุณภาพตามเกณฑ์ที่วางไว้แล้วสิ่งที่เราจะดูจะสัมผัสจากหน้าจอเนี่ยหน้าตามันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงคะ
ผมว่าหนักใจทั้งคู่ครับคนดูกับคนผลิต
เหรอคะ
ครับเพราะว่าจากเดิมที่เรามีฟรีทีวีแค่6ช่องมันจะเพิ่มขึ้นเป็น10เท่าเนี่ย ครับปกติก็ดูไม่ค่อยจะทันดูไม่ค่อยครบอยู่แล้ว
ดูไม่ไหวอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ดูไม่ไหวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอมี รายการเยอะๆนี้ คนดูต้องปรับตัวนะครับแต่นี้เรามองว่า เป็นทุกขลาภก็ใช่นะครับ
เป็นทุกขลาภ
ทุกขลาภครับ
สำหรับผู้บริโภคเหรอคะ
ครับเพราะมันเยอะเหลือเกินครับต้องเลือกดูแล้วครับ นะครับคนผลิตก็ลำบากเหมือนกัน
ค่ะ
คือตอนนี้มีช่องให้ออกเยอะแต่จะผลิตอะไรมาเติมตรงนี้นะครับเพราะว่า30 ปีที่ผมสอนหนังสือมาเนี่ยเราเน้นตลอด ในเรื่องของการผลิตเนื้อหาเราจะพูดตลอดเวลาเทคโนโลยีมันจะไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับยังไงมันก็ต้องอาศัยเนื้อหาสุดท้ายเรามีช่องเยอะแยะเนี่ยนะครับถ้าไม่มีคนมาผลิตรายการเติมมาให้มันเต็มเนี่ย มันก็มีแต่ช่องเปล่าๆเราก็เจอแต่ อาจจะเป็นจอดำบ้าง
หนังเน่าเหมือนเดิมหรือเหมือนเดิม
ครับ นะครับแล้วก็ดู MV ลูปแล้วลูปอีกนะครับเพลงวันละ10 เที่ยวอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ตรงนั้นเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมองดูในสถาบันการศึกษาผมมองว่าตัวเนื้อหาก็คงจะไม่เปลี่ยนมาก
เนื้อหาไม่เปลี่ยน
ครับแต่ว่าไอ้ด้วยเทคโนโลยีเนี่ยมันจะทำให้เนื้อหาเนี่ยต้องถูกเติมมาเยอะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าพอดิจิตอลปุ๊บเนี่ยคอนเทนต์ต่างๆที่มันจะถูกดึงออกมาในขณะที่ดูรายการคนดูเข้าไป เข้าถึงข้อมูลเนี่ย มันคงไม่ได้เป็นเพียงแค่ดูรายการแล้วก็สนุกเฉยๆเกิดดูเสร็จเฮ้ย เราดูกีฬาช่วงนี้เราอยากจะรู้ประวัติของนักกีฬาอยากจะรู้ประวัติทีมมันต้องเข้าไป search ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ไอการทำรายการมันคงจะต้องข้อมูลมันจะต้อง เยอะมากขึ้นผมคิดว่าหนึ่งมันต้องใช้คนมากขึ้นในการผลิตปัจจุบันนี้ ที่คณะผมที่นิเทศศาสตร์จุฬาจะผลิตปีละ50คนเองนะครับที่จะเติมเข้าไปใน
พอไหมคะอาจารย์
อุตสาหกรรมทีวี
<laughs> กับ
ผมว่าตอนนี้มันคงจะพอแล้วครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ย
48 ช่อง
ถ้ามองทั้งประเทศปีก็จบเป็นหมื่น
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นผลดีแล้วเพราะว่าเด็กๆที่เขาจบ มหาวิทยาลัยในแต่ละภูมิภาคเนี่ยเขาไม่ต้องมาหางานในกรุงเทพแล้วครับ เขาทำทีวีท้องถิ่นได้แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่ามันเป็นตัวที่ฟิตพอดีเลยเขาเป็นคนท้องถิ่นเขารู้ธรรมชาติของคนในท้องถิ่นอยากบริโภคข่าวอยากบริโภคอะไรเนี่ยข่าวท้องถิ่นมันจะกลับมามีบทบาทแล้วครับจากที่เดิมที่ในระดับนานาชาติระดับภูมิภาคระดับชาติของเราข่าวท้องถิ่นนี่มันเป็นส่วนย่อยมากถ้าไปดูในผังรายการของสถานีโทรทัศน์ตามท้องถิ่นผมว่ามันจะกลับมามีบทบาทมากอีกครั้งเพราะฉะนั้นก็ถ้ามองย้อนกลับไปตรงนี้เนี่ย เราต้องการ คนผลิตเนื้อหาที่มีความหลากหลายมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าจะเป็นโอกาสอันดีสำหรับ เด็กๆที่เขาจบทางด้านนี้เขาชอบกีฬาไปทำรายการกีฬาท้องถิ่นนะครับมันสอดรับกับไอ รายการกีฬาที่เรากำลังบูมในระดับไทยพรีเมียร์ลีกลีกภูมิภาคเลยตรงนี้มันจะเข้ามาแล้วนะครับหรือแม้แต่ กีฬาที่ประเภทไทยคัพกับประเภทกีฬาที่เราไม่เคยได้ดูมันก็จะถูกนำมาวัฒนธรรมของท้องถิ่นมันจะถูกกระจายมากขึ้นผมว่าตอนนี้มันจะกระจายตั้งแต่ระดับหมู่บ้านไปจนถึงระดับนานาชาติเลย ตรงนี้มันจะกว้างเพราะฉะนั้นตรงนี้ ผมก็เลยมองเห็นว่าตอนนี้ เริ่มเห็นอนาคตของคนที่จบทางด้านนิเทศศาสตร์ ว่า เขาสามารถที่จะเข้าไปเติมเต็มได้หมดนะครับละคร นะครับ การแสดงท้องถิ่น
ค่ะ
สมัยก่อนที่ผมเด็กๆผมไปฝึกงานที่จังหวัดลำปางช่องแปดลำปางเขามีสล้อซอซึงมันหายไปตอนนี้มันก็จะต้องกลับมาเติม ครับ คนในระดับต่างๆเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอายุ เพศการศึกษา นะครับระดับเศรษฐกิจมันจะลงไปเติมได้หมด
ค่ะ
ตรงนี้เพราะนั้นตรงนี้เนี่ย ช่องว่าง ผมถึงบอกว่าช่องว่างเนี่ย โอกาสในการที่จะผลิตเนื้อหามีสูงมาก แต่คนที่เข้าไปผลิตตรงนี้นะครับมันจะสามารถเติมเต็มได้ทันไหมเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเรามีกระเป๋าใบใหญ่มากแล้ววันดีคืนดีเราจะต้องหาของใส่กระเป๋าให้เต็ม
ค่ะ
นะครับหรือว่าถ้ามองเทคโนโลยีที่อาจารย์หลายท่านได้พูดมาเนี่ยนะครับผมว่า ในรอบ30 ปีเป็นครั้งแรกที่คณะวิศวกรรมศาสตร์กับนิเทศศาสตร์มาเจอกัน
ซึ่งเขาอยู่คนละแนวเลยนะคะ
นะครับ ปกติถ้าผมไม่เคยนึกว่ามันจะต้องมาเจอกันในวันนี้นะครับแต่พอณวันนี้เทคโนโลยีมันไปมากแล้ว
ค่ะ
แต่เขาไปคนเดียวเขาไม่พ่วงคนผลิตเนื้อหาเขาก็ไปไม่ได้เหมือนรถบรรทุกตอนนี้เรามีรถบรรทุกที่แบบโอ้โหวิ่งฉิวนะครับวิ่งเร็วมากแต่เราจะบรรทุกสินค้าอะไรไปยังผู้บริโภค
ค่ะ
ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นในรถ1คันนี้ผมว่ามันต้องอัดสินค้าเยอะมากผักผลไม้เนื้อสัตว์เนื้ออะไรต่างๆมันเยอะมากนะครับตรงนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย พอถึงมาถึงตรงนี้เสร็จผมก็เลยต้องมองว่าทุกขลาภก็คืออย่างที่บอกครับว่า มันจะมีอาหารปลอมปนบ้างไหม นะครับในแง่ของผังรายการ 24 ชั่วโมงที่ต้องมารันเนี่ยนะครับ ต้องมารีรันหรือพวกรายการสดโอ้มันเยอะเพราะว่าคนทำรายการทีวีเนี่ย มันเป็นมนุษย์เอนตายนะครับผมเรียกว่าถ้าลูกศิษย์ผมบอกว่าเป็นควายในร่างคนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า
อึดมากเลยเหรอคะ
คุณต้องอึดมากครับเพราะว่าทำรายการธรรมชาติของทีวีคือ มันมีทั้งออกทุกชั่วโมงข่าวต้นชั่วโมงนี้
ค่ะ
ออกทุกวันออกทุกสัปดาห์ เพราะฉะนั้นแบบมันไม่มีหยุดมันไม่เหมือนคนทำหนังที่แบบทำหนังเรื่องนึงแล้วแบบพอหนังทำเงินสัก50 ล้าน100 ล้าน ก็กลับไปหยุดคิดพล็อตสักปีนึงแล้วค่อยมาถ่ายแต่ทีวีมันออกอากาศทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเราจะทำยังไงที่จะ control เนื้อหาให้แต่ละช่อง มันมีคุณภาพคนดูก็ต้องอย่างที่บอกต้องเลือกดูเพราะ ลำพังไม่สามารถดูทุกรายการดังนั้นมันจะมีรายการดีไม่ดีคละเคล้าปนกันไปมันต้องใช้เวลาเลือกกันมากและทีนี้ สุดท้ายแล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพอเรามีหลายๆช่องปุ๊บเนี่ยพอเราเจอในสภาวะที่ต้องมีต้นทุนในการผลิตต้องใช้เวลาต้องมี ผังออกอากาศที่ชัดเจนปุ๊บสุดท้ายเราจะสามารถ control คุณภาพได้แค่ไหน แล้วในที่สุดมันจะมีเพียงแค่รายการนั่งคุยนั่งสัมภาษณ์เพราะว่าหนึ่งมันไม่ต้องใช้เวลาอะไรเชิญแขกรับเชิญมาในห้องส่งแล้วก็มานั่งคุยกันครึ่งชั่วโมงก็หมดไปแล้ว มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมก็ต้องรอดูกันยาวๆ ว่าตรงนี้แหละครับพอสุดท้ายเรามีปริมาณแล้ว มันจะมีคุณภาพเป็นตัวชี้วัด
คุณภาพ ค่ะ
นะครับ
ดิฉันเชื่อว่าดิฉันมีประเด็นกลับมาคุยกับคุณสุภิญญานะคะทั้งแง่จริยธรรมการกำกับดูแลอย่างทั่วถึงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไว้ช่วงสุดท้ายนะคะแต่จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่เพียงแค่เทคนิคหรือเทคโนโลยีที่เรากำลังพูดถึงวันนี้ปัญหาที่ตามมาคือ เด็กที่อึดๆถึกๆเนี่ยเราจะผลิตได้ทันเพียงพอแล้วหรือไม่แล้วก็ทำแล้วออกมามีคุณภาพพอที่จะ แข่งขันได้อยู่ได้เพราะว่าผู้ประกอบการคงเกิดขึ้นหลายรายในหลายลักษณะอย่างที่ท่านผู้เชี่ยวชาญหลายท่านได้ให้คำตอบมานะคะ จาก นิเทศศาสตร์กลับมาทาง วิศวกรรมศาสตร์อีกรอบหนึ่งนะคะเพราะดิฉันได้ทราบมาว่าอาจารย์เวชรองศาสตราจารย์เวชวิเวกนี่นะคะอาจารย์มีชื่อที่น่าสนใจมากอาจารย์มีการศึกษาเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่จะใช้ในการรับทีวีดิจิทัลเพื่อจะเป็นทางเลือกด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจให้อาจารย์เล่าให้ฟังว่าที่พระนครเหนือของอาจารย์เนี่ยได้เตรียมพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการหรือผู้บริโภคในช่วงเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีแบบนี้อย่างไรบ้างคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ผมอาจมองในแง่ของทางด้านวิศวกรรมนะครับทางด้านอาจารย์ที่ทางด้านสอนทางวิศวกรรมสื่อสารและโทรคมนาคมเนี่ย เราก็หวังกันมานานหรือมองกันมา 3-4 ปีแล้วว่าถ้าเทคโนโลยี ดิจิทัลทีวีเกิดขึ้นมาหรือ 3G เกิดขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้ต้องมีการลงทุนเยอะแล้วก็ต้องใช้แรงงานกำลังคนทางด้านวิศวกรรมเยอะมาก ก็ถือว่า ก็ใกล้เข้ามาแล้วก็ว่า 3G จะเกิดหรือว่าดิจิทัลทีวีจะเกิดขึ้นตอนนี้ จบทางด้านวิศวะเนี่ยทางด้านสื่อสารโทรคมเนี่ยหรือไฟฟ้าเนี่ยหรือคอมพิวเตอร์จะมีงานเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยเราจะต้องใช้ทางด้านวิศวกรรมทางด้านสื่อสารด้านคอมพิวเตอร์ การเขียนโปรแกรมเพราะดิจิตอลนะหรือด้านแอปพลิเคชันทั้งหลายอันนี้ต้องใช้แรงงาน ใช้บุคลากรเยอะมากทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับอันนี้ก็ หวังว่าจะมีการลงทุนเกิดขึ้นเยอะนะครับ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องในส่วน ของทีมเรื่องของท่านวิศวะเนี่ยเรามองอย่างว่า ในเรื่องของเวลาเราจะทำดิจิทัลทีวีแล้วเนี่ยกำลังส่งที่สถานีกำลังส่งขนาดเล็กขนาดไม่เกิน1กิโลวัตต์หรือ500วัตต์หรือ 1,000 วัตต์เนี่ย ในความเห็นผมเองเนี่ยถ้าเราเตรียมตัวกันแล้วเนี่ยเราก็จะได้พัฒนาอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่า power amplify เนี่ยนะหรือว่าสายอากาศทั้งรับทั้งส่งเนี่ยมันก็ควรที่จะผลิตขึ้นมาในเมืองไทยนะครับไม่ใช่ว่าเราทำทิ้งแล้วเราก็ต้องไปซื้อเขาหมดนะสิ่งเหล่านี้ ผมเห็นควรว่า ในเมืองไทยเองเนี่ยเราผลิตได้ ตัวทีวีชุมชนทีวีสาธารณะในท้องถิ่นต่างๆนี้นะที่ใช้กำลังส่งขนาดอ่อน ไม่สูงนักเนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็ควรใช้อุปกรณ์ต่างๆที่ผลิตในเมืองไทยแม้แต่สายอากาศรับก็ดีนะครับอย่างเมื่อกี้คุณวิโรจน์บอกว่า อย่าหนวดกุ้งใช้ได้เนี่ย ในเกณฑ์มาตรฐาน ของสายอากาศแบบเพราะว่าที่หนวดกุ้งเนี่ยมันในทางวิศวกรรมในเกณฑ์ประมาณสัก 2 dB แต่ถ้าติดกับอยู่พื้นดินความสูงสายอากาศ สัก 1.5 เมตรนี่มาตรฐานที่นี่นะ
โทษค่ะอาจารย์ค่ะ 2 dB แปลว่าอะไรคะ
2 dB
อาจารย์เผื่อจะนึกภาพตามออกค่ะ
เป็นอัตราขยายของ ความแรงของตัวสายอากาศที่จะรับเราหน่วยเป็นเดซิเบล
แล้วมันเท่ากับที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ไหมคะ
ปกติสายอากาศธรรมดาตัวหนวดกุ้งธรรมดาเนี่ยปกติมาตรฐานคือ 2 dB อยู่
ที่เรามีใช้อยู่ก็ 2 dB อยู่แล้วนะคะ
ครับถ้าเป็นอย่างก้างปลาเป็นยากิอย่างนั้นก็ประมาณ6หรือ7 dB นะครับ
ค่ะเมื่อสักครู่ถามนิดเดียวค่ะอาจารย์บอกว่าเราควรจะใช้ของที่ผลิตในไทยมันแปลว่าใช้ของไทยราคาถูกต้นทุนถูกผู้บริโภคจะได้ไม่ต้องจ่ายแพงหรือมันเป็นเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับคนไทยแบบนี้ไม่ต้องซื้อเมืองนอกเพราะซื้อมาก็เข้ากันยากความหมายในไหนคะ
ไม่ใช่ครับเพราะว่าถ้าเราลงทุนเยอะแล้ว เราซื้อก็หมดเงินก็ออกไปต่างประเทศคนก็ไม่มีงานทำ
ค่ะ
ซึ่งเราซื้อก็ ทุกอย่างเราซื้อกันหมดเนี่ยมันไม่มีการพัฒนามหาลัยต่างๆเรียนกันเยอะแยะแต่เสร็จแล้วทำเอามาขายไม่ได้มันก็เศรษฐกิจมันก็ไม่เกิดขึ้นในนี้มันก็คือ เอาเงินออกไปต่างประเทศหมดอันนี้คือผมคิดว่าเป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ เราควรจะให้คนในเมืองไทยเนี่ยทำเองสร้างเองใช้เองและเงินก็อยู่อย่างนี้ไม่ใช่ว่าไปซื้อเขาหมดนะครับ
ค่ะ แล้วพระนครเหนือ พร้อมที่จะ ถ่ายทอดองค์ความรู้เพื่อให้เราเป็นเจ้าของอุปกรณ์เองไหมคะ
คือการผลิตเนี่ยมหาลัยต่างๆเนี่ยผมก็เคยชวนทุกมหาลัยว่าโอเคช่วยกัน 2-3 ปีมาแล้วว่ามาช่วยพัฒนาสายอากาศของดิจิทัลทีวีเนี่ยเพราะว่าเราคิดว่าอนาคตจะเกิดขึ้นแล้วก็ร่วมกันพัฒนา วิจัยขึ้นมาว่าจะใช้แบบไหนขนาดไหนขึ้นมานะครับแต่ว่าเราก็บอกอยากว่า
ค่ะ
แม้แต่ว่าสายอากาศรับเองเนี่ยนะ ตอนนี้ตลาดของสายอากาศรับเนี่ยที่สายอากาศทีวีย่าน VHF เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีขายแล้วเพราะคนไปใช้ดาวเทียมหมด
ค่ะ
คนไปหวังพึ่งดาวเทียมอย่างเดียวถ้าดาวเทียมมีปัญหามันก็ ทั่วประเทศก็ใช้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเราก็อยากจะเน้นว่าสายอากาศภาคพื้นดินเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยให้สายอากาศขนาดเล็กที่อยู่ ที่ติดอยู่ในบ้านนะครับมันน่าจะใช้ได้แต่ปัญหาของย่านทีวีดิจิตอลเนี่ยปัญหาการลดทอนของสัญญาณเนี่ยความถี่มันจะสูงกว่าประมาณปกติอยู่ประมาณ 2-3 เท่าการลดทอนจะมากขึ้น และปัญหาอย่างหนึ่งของเรื่องเครื่องรับตัวนี้ก็คือ ในตึกต่างๆเนี่ยในกรุงเทพนี่มีตึกสูงๆเยอะสิ่งก่อสร้างสูงๆเยอะ บางที พี่ไพโรจน์อาจจะมองอยู่ว่า ทั่วทุกบ้านรับได้เนี่ยแต่ตอนนี้เองเนี่ยหลายบ้านที่รับทีวีอยู่แล้วช่อง3กับช่องไทยพีบีเอสส่งอยู่แล้วเนี่ยลองถามดูว่ารับได้ไหม ถ้าตัวเอง รับได้ไหมตอนนี้นะถ้ารับได้ก็ มีทีวีสร้างใหม่ระบบใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะรับได้แต่ว่าหลายๆที่เนี่ยรับไม่ได้เพราะตึกมันบังมากคนที่อยู่หลังตึกคนที่อยู่คอนโด อีกมุมนึงอีกมุมนึงเนี่ยรับกันไม่ได้เลยนะเพราะว่าสัญญาณลดทอนมันจะเยอะแต่นี้ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าผู้ประกอบการแล้วเนี่ยลงทุนสร้าง repeater ให้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะแล้วก็ใช้สายอากาศ กำลังส่งไม่สูงนักสายอากาศที่เราผลิตขึ้นมาในเมืองไทยขึ้นมาเนี่ยนะแล้วก็มาช่วยกันกระจายให้มีบริการได้มากขึ้นมันก็จะเป็นที่ดีเป็นดีนะครับสำหรับ กับคนไทยนะครับแต่ว่าอีกมองหนึ่งมุมมองหนึ่งมีปัญหาคือว่ามันต่างกับคือมันทำแค่กับ cellular นี่ครับเพิ่มเซลล์เรื่อยๆแต่มุมมองอีกมุมมองหนึ่งคือว่าถ้าอย่างของ cellular เนี่ย เขาทำเพิ่มเซลล์เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเพราะเขาได้รับเงินค่าบริการจากผู้ใช้แต่กรณีของทีวีฟรีแบบนี้
ค่ะ
เขาก็ จะรับผิดชอบหรือเปล่าว่าเฮ้ยส่งไปแล้วรับได้ไม่ได้ก็เรื่องของคุณคุณก็ไปติดตั้ง UBC เองสิหรือว่าติดตั้งเคเบิลทีวีเองสิซึ่งตอนนี้เราผลักภาระให้ คนเนี่ยไปติดตั้งเคเบิลทีวีกันเยอะมากเพราะว่าทีวีฟรีทีวีเนี่ยมันรับไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ต้องเป็นมุมมองหนึ่งว่าผมอยากให้เห็นว่าทุกคนเนี่ยมาใช้ฟรีทีวีและรับจริงๆไม่ใช่ว่า ถูกบังคับให้ต้องไปรับเสียเงินเคเบิลทีวีทิ้งทั้งที่ดูฟรีทีวีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะขออนุญาตกลับมาที่คุณสุภิญญานะคะที่ฉันมีประเด็นค้างที่คุณสุภิญญาอยู่สัก 2-3 ประเด็น เรื่องเกี่ยวกับการทำให้ผู้ประกอบการ ในหลายๆระดับทั้งเป็น Network Provider Content Provider Service Provider หรือโปรแกรม Application อะไรทำนองนี้นะคะ 3-4 ประเภทเนี่ย ทำอย่างไรจึงจะทำให้เกิดการแข่งขันที่เท่าเทียมและเป็นธรรมอันที่หนึ่งนะคะอันที่สองคือต่อเนื่องจากที่อาจารย์มาเสนอว่า แล้วผู้จัดผู้ผลิตทำรายการมาเยอะแยะรายการเต็มไปหมดเลยใน 48 ช่อง ทุกวันนี้ที่มีอยู่ 6 ช่องฟรีทีวีแล้วก็ทีวีเคเบิลทีวีดาวเทียมอันนี้ก็ส่วนที่ไล่จับกันอยู่นี่นะคะในแง่ของการผิดกฎหมายอย.หรือเปล่าเนี่ย 6 ช่องนี้ก็ไล่กันอยู่เหมือนกันถ้ามี 48 ช่องกสทช.จะกำกับดูแลด้านจริยธรรมและด้านเนื้อหายังไงไหวบ้างคะเชิญค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะประเด็นนี้แหละค่ะซึ่งเป็นประเด็นที่เป็นห่วงแล้วก็อยู่ในใจนะคะคือเรื่องเทคนิคเทคอะไรเนี่ยก็จำเป็นแต่ว่าสุดท้ายอย่างที่มีคนพูดว่าวิศวกรนักวิทยาศาสตร์เนี่ยสร้างเทคโนโลยีนะคะส่วนนักภาคธุรกิจนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยสร้างตลาดแต่ว่านักกฎหมายแล้วก็ภาคการเมืองเนี่ยกำหนดระบบนิเวศทั้งหมดนะคะของการสื่อสารนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกสทช.ก็อยู่ในส่วนนี้แหละค่ะเป็นองค์กรกำกับดูแลซึ่งมีฐานะเป็นองค์กรทางการเมืองมีฐานะในการออกกฎกติกาเพราะฉะนั้นภาพรวมทั้งหมดมันจะออกเป็นยังไงก็อยู่
ค่ะ
ในการออกแบบของเราซึ่งเอ๊ะเนี่ยจะพูดอย่างนี้ว่า เกณฑ์เรื่องประกาศ ที่กำกับตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำมันเนี่ยออกมาแล้วนะคะซึ่งเป็นเกณฑ์กว้างๆที่หลายท่านพูดนะคะว่ามันจะผู้ต่อไปใบอนุญาตมันจะแบ่งเป็น4ประเภทที่เป็นต้นน้ำนะคะคือโครงข่าย
ค่ะ
สิ่งอำนวยความสะดวกการประกอบกิจการซึ่งจะมาไล่เป็นสาธารณะธุรกิจชุมชนที่ว่าเมื่อกี้แล้วก็พวกกล่องต่างๆนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับ อยากจะพูดยังไงดีนะคะ ก็คือว่าคนที่จะเป็นผู้ให้บริการโครงข่ายทีวีดิจิทัลในอนาคตก็เหมือนกับคนที่จะ เป็นนายท่าคนที่จะสร้างสนามบินหรือสถานีรถไฟ
ค่ะ
ดิฉันอยากจะเปรียบเทียบเป็นสถานีรถไฟมากกว่าสำหรับทีวีดิจิทัลภาคพื้นดินนะคะ
ค่ะ
ส่วนสนามบินเนี่ยอยากจะเปรียบดิจิทัลดาวเทียมนะคะ
อืม
นั่นหมายถึงว่าเพราะว่ารถไฟเพราะมันเสถียรและมันไปตามเสานะคะเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าใบอนุญาตที่กำลังจะออกไปปีนี้เนี่ยซึ่งมีเกณฑ์เบื้องต้นมาแล้วเนี่ยนะคะแต่ถ้าเป็นธุรกิจเกณฑ์การประมูลเดี๋ยวคงต้องมีอีกอันนึงแต่ว่าสาธารณะเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องที่กสช.ต้องตัดสินใจใช้ดุลพินิจหรือว่าการประกวดอะไรก็ตามแต่นั่นหมายถึงคนที่จะมาได้สิทธิ์ในการที่จะวางโครงข่ายหรือว่าวางรางรถไฟนะคะ อันนี้คือคนที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดเพราะหนึ่ง ใครจะได้อันนี้ไปนะคะ ส่วน ถ้าเป็นสาธารณะแน่นอนที่สุดก็ต้องมีเงื่อนไขไม่แสวงหากำไรแต่ถามว่า ใครบ้างที่จะมาขอตรงนี้
ค่ะ
ตอนนี้ทุกคนอาจจะงงเป็น question mark กันอยู่นะคะส่วนคนที่จะมาได้สิทธิ์ ทำตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นใครแล้วก็สุดท้ายจะผูกขาดไหมเพราะว่าเขาจะต้องเป็นคนสร้างรางรถไฟทั้งประเทศเขาจะต้องเป็นคนให้รถไฟสายต่างๆเนี่ยวิ่งจะมีการกีดกันไหมจะอะไรไหมอันนี้เป็นเรื่อง ระยะยาวที่ต้องกสทช.ต้องมีเกณฑ์ในการกำกับละเอียดอีกนะคะหรือไม่ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยการที่จะแลกเข้าเนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากและการเกิดขึ้นของทีวีดิจิทัลในอนาคตมันจะเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ ทีวีดาวเทียมพูดตรงไปตรงมานะคะ
ค่ะ
ถ้ากสทช.วางรากฐานกระตุ้นการแข่งขันทีวีดิจิทัลภาคพื้นดินได้ดีเนี่ยส่วนหนึ่งมันจะทำให้ทีวีดาวเทียมเนี่ยอ่อนตัวหรือว่าจะค่อยๆลดความนิยมลงไปเองเว้นแต่ว่าคนที่เป็นคนที่ใหญ่ในธุรกิจดาวเทียมเนี่ยจะมาลงทุนทำทีวีดิจิทัลด้วยอันนี้พูดให้คิดนะคะ
ซึ่งเรามีข้อยกเว้นไหมคะหรือว่ามีข้อห้ามอะไรไหมคะ
ตรงนี้คือโจทย์ใหญ่ถ้าเราดูระบบนิเวศของการสื่อสารในทุกวันนี้ถ้าถามว่าใครคือคนที่กุมธุรกิจทีวีดาวเทียมในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยคนที่เป็นผู้ให้บริการ สนามบินหรือว่าเป็นเจ้าของโครงข่ายคงไม่ต้อง